ปัจจุบันโลกเรากำลังเผชิญกับปัญหาสำคัญทางการแพทย์ปัญหาใหญ่ คือ การดื้อยาปฏิชีวนะของเชื้อแบคทีเรีย แบคทีเรียในปัจจุบันมีวิวัฒนาการขึ้นกว่าในอดีตมาก ซึ่งสาเหตุของปัญหาดังกล่าว เกิดจากการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างเกินความจำเป็น ทั้งจากการจ่ายยาของแพทย์ หรือการซื้อยากินเองของผู้ป่วย จากปัญหาข้างต้น เราจึงได้ทำการสำรวจผ่านการสัมภาษณ์และสอบถามเกี่ยวกับความเข้าใจในการใช้ยาปฏิชีวนะของบุคคล สี่ กลุ่ม คือ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สอง นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ บุคลากรคณะวิทยาศาสตร์ และประชาชนทั่วไป กลุ่มละ ยี่สิบห้า คน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อย คน ซึ่งเราได้บันทึกผลการสำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างถูกต้องกันก่อนนะครับ ยาปฏิชีวนะเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวอย่างเช่น เพนิซิลลิน อะม็อกซิซิลลิน เตตราไซคลิน ไม่มีฤทธิ์ลดการอักเสบนะครับ ส่วนยาแก้อักเสบ เป็นยาที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบ ลดไข้ บรรเทาปวด เช่น แอสไพริน ไอบูโพรเฟน ไม่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่มักเรียกยาปฏิชีวนะผิดว่าเป็นยาแก้อักเสบ เพราะเมื่อติดเชื้อแบคทีเรียแล้วกินยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะจะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรค เมื่อเชื้อตายไปอาการอักเสบก็จะลดลงโดยอัตโนมัติ คนจึงมักเรียกผิดว่าเป็นยาแก้อักเสบ ดังนั้นเราไม่ควรเรียกยาปฏิชีวนะว่ายาแก้อักเสบอีกต่อไป เพราะจะทำให้เราเข้าใจผิดและใช้ยาผิด คิดว่าเมื่อเกิดการอักเสบไม่ว่าจากสาเหตุใด เช่น ผิวหนังอักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบ ก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ เพราะเข้าใจผิดว่ายาปฏิชีวนะมีฤทธิ์ลดการอักเสบ ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนการดื้อยาคือ ยาปฏิชีวนะชนิดนี้จะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป เพราะเชื้อแบคทีเรียเกิดการปรับตัวให้ทนต่อยาได้ และถ้ายังใช้ยาปฏิชีวนะอย่างพร่ำเพรื่อต่อไป สุดท้ายก็จะไม่มียาใดที่สามารถรักษาเชื้อแบคทีเรียได้ มีโรคอยู่สามโรคนะครับ ที่คนมักเข้าใจผิดว่าต้องกินยาปฏิชีวนะถึงจะหาย แต่ความจริงแล้วสามโรคนี้สามารถหายเองได้ด้วยภูมิต้านทานของร่างกายเราเอง โรคแรกคือเป็นหวัดเจ็บคอส่วนใหญ่กว่าร้อยละแปดสิบเกิดจากเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นการใช้ยาปฏิชีวนะจึงไม่สามารถรักษาได้นะครับ สอง ท้องเสียเกือบทั้งหมดประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเกิดจากเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นการกินยาปฏิชีวนะจะไม่สามารถรักษาได้นะครับ สาม แผลเลือดออก เช่น แผลมีดบาด แผลถลอก บาดแผลเล็กน้อยจากอุบัติเหตุ ซึ่งถ้าเราล้างทำความสะอาดได้ถูกต้องและสุขภาพของเราแข็งแรงดี ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ เพราะว่าไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ และไม่ได้ทำให้แผลหายเร็วขึ้นครับ
จากกราฟอธิบายได้ว่าจำนวนผู้ที่ตอบถูกว่ายาปฏิชีวนะคือยาฆ่าเชื้อมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าผู้ที่ไม่รู้และเข้าใจผิดในกลุ่มนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สอง นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ และบุคลากรคณะวิทยาศาสตร์ แต่ในกลุ่มของประชาชนทั่วไปกลับพบว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ตอบถูกมีน้อยกว่าจำนวนของคนที่ไม่รู้และเข้าใจผิด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานทางด้านสาธารณสุขจะยังไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้ยาปฏิชีวนะ จากความรู้การใช้ยาปฏิชีวนะที่ถูกต้อง โรคที่ไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะคือ ท้องเสีย ไม่สบาย และแผลที่ไม่ได้เกิดจากแบคทีเรีย จากผลสำรวจการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเหล่านี้ พบว่าสอดคล้องกับผลสำรวจการรู้จักยาปฏิชีวนะ นั่นคือ กลุ่มบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านสาธารณสุข นั่นคือประชาชนทั่วไป มีร้อยละการซื้อยาใช้เองที่สูง เมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆ ซึ่งยาที่ใช้ก็คือยาปฏิชีวนะ แสดงให้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้น คือการขาดความรู้ในการใช้ยาปฏิชีวนะให้ถูกต้อง และการเข้าถึงยาปฏิชีวนะอย่างง่ายเกิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยให้เกิดเชื้อดื้อยาได้ด้วย ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ใช้ยาปฏิชีวนะได้อย่างถูกต้อง คือการที่แพทย์หรือเภสัชกร อธิบายเหตุผลถึงการใช้ยาและวิธีการใช้ยาให้ผู้ป่วยเข้าใจ ซึ่งจะช่วยลดการใช้ยาอย่างเกินจำเป็น และลดการกินยาไม่ต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของเชื้อดื้อยาขึ้นได้ แต่ผลสำรวจกลับพบว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มสำรวจ บอกว่าแพทย์หรือเภสัชกรไม่ได้อธิบายถึงเหตุผลการใช้ยา ซึ่งถือได้ว่าปัญหานี้อาจเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เกิดการดื้อยาขึ้นในประเทศไทยได้